สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะท่านผู้ชมแฟนคลับบอกว่าให้แอดมินมาตามคุณพ่อเฮงนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ วันที่ 16 สิงหาคมตัวเลขของคุณพ่อเขานะคะมื่อนี้ก็เลยสิมาตามตัวเลขให้แฟนคลับนะคะก็บ่รู้ว่าคุณพ่อเพิ่นเฮ็ดหรือยังเนาะค่ะเนาะ
นี่ครับ
ค่ะพ่อเฮงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เอาพ่ออย่าไปนั่งคุณก็ได้
เข้าที่กัน
นั่งใดก็ได้ เอาเลยตามสบาย ค่ะพี่น้องคะ เอา พ่อเฮงเพิ่นก็เป็นไม่เมื่อยมาเทื่อนึงแล้วพี่น้องเพิ่น
มาจากทงได้เขาแล้ว
พาคุณแม่มื้อวานนี่ก็พาคุณแม่ไปหาหมอเนาะพ่อ
ไปหาหมอไปโรงพยาบาลหมู่บ้าน
ค่ะ
ไอ้เอาตกไม้อย่าไปเอาแต่ตัวเก่าซะก่อนตัวไม้จังเฮ็ดมื้อแลงตัวจังเฮ็ด
นี่ มือ เออ เออเพิ่นสิใช้ของเขาบ่ของเขา
โอ้ยมางามแท้ต่างมื้อแน่นี่แม่นี่แม่
เนาะ เอาเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันนะคะ
นะ นะ 8373มีน้ำกันเฮาก็น่าสิซื้อเด้
เออ
โอ้ยพี่น้องบอกว่าไปตามพ่อเฮงหน่อย เมื่อนี้ก็มาตามแล้ว พ่อเฮงเฮ็ดหรือยังบ่ทันได้เฮ็ดพ่อ
ไป
ที่จังหวัดแต่เนาะ
อนามัยสองมื้อเนาะไปจัดการไปจัดงานอยู่พุ่น
ไปอนามัย
อนามัยว่ามื้อก่อน
คุณพ่อเป็นอสมได้เนาะค่ะ
เออนั่นล่ะเป็นต้องไปจัด
ฮะ
ประธานเขาเอิ้นไปจัดสถานที่ต้อนรับอัน เลี้ยงหมอเขาสิย้ายไปทางพุ่นทางกุฏินั่นได้พุ่น
อ๋อเพิ่นสิย้าย
เออแล้วไปจัดเลี้ยงกันผูกแขนคอต่อแขนกันนะ
อ๋อผูกคอต่อแขนเนาะ
เออ
คุณพ่อเป็นอสมก็เลย ยากหลายอย่างก็ต้องไปงานอสมพร้อม
อย่างไงอย่าง ไปงานตะวัน ปล่อยเขาออกสมอพร้อม
เลยบ่ทันได้เฮ็ด
ว่าท่านได้เฮ็ด
เมื่อวานได้ยินข่าวว่าพายายเน่าไปหาหมออีก
ว่าก็ไปหาพาเราเนี่ยเราไปโรงพยาบาล <laughs> เกิด
<laughs> ถึงเลขอยู่บ่ค่ะคุณพ่อ
ก็ บ่ถือหลุยก็ยังว่าซื้อตั้งแต่03 73
โอ้เน้นตัวนั้น
เออเล่นตรงนั้น
อีจ่าซื้อหา 73 นะ
ทุนบ่หลายเนาะพ่อเนาะ
เล่นประมาณ83ตัวอยู่กลาง
ถ้าเราหา
<laughs>
73นี่จ่าได้หลายหมื่นอยู่เด้
ไอ้ยังก็แม่
ถ้าเราหา73นี่จ่าได้หลายเด้
เนาะ แม่นแม่นหนูก็ซื้ออยู่
573
ว่า
อันของปู่
เจ็ดตัว
ไปหาเอาไว้ไว้เฝ้าๆบ่แม่นมันว่า
จานนั่น ค่ะ
นี่ของเก่าเฮา
มันวนโพด
อัน
พ่อใหญ่
ไอ้ของ
เอา
เมาเรา
ใหม่บ่ทันเฮ็ด
ว่าหรือเมาเราบ่เขียนเลขผิดเลขถูกอยู่เพราะว่า
<laughs> พี่น้องคุณพ่อบอกว่าบ่ทันได้เฮ็ดเด้อพี่น้องอย่าเฝ้าอันอย่าเฝ้าน้อยใจเด้อ
เออบ่ทันเฮ็ด เออบ่ทันเฮ็ด
เพิ่น
ไปเฮ็ดอยู่แล้วสิเฮ็ดอยู่ดอก
ข้าอยู่นั่นอยู่
พ่อเพิ่นว่าทันได้ว่างค่ะ
เฮ็ดอยู่ เออเฮ็ดอยู่ดอกเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ดอก
เจ ค่ะ เจ๊ตังกะ
คอยบอกว่าอย่าไปซื้อหมองอยู่
เจ๊ตังกะซื้ออยู่แต่ว่ามันหักมันได้ครึ่งเจ๊ตังก็เลยถอย
ได้เครื่อง ถอยได้เครื่องเดียว
นี่พอตัวละ10 บาทก็ได้
เอาอยู่แต่ว่าบ่เอาตัวนั้น <laughs>
บ่ได้เอาตัวบันทึกนี่แหละเนาะ
ซื้อมาจักตัวแม่
บ่เอา
พ่อเนาะ
ล่ะซื้อว่าตัวละ10 บาทก็บ่รู้ถึงพ่อลุงแล้วว่า
นี่ไหม ซื้อตั้งแต่ 03 กับ73นี่นะ
เอาพี่น้องค่ะ
ถ้าเป็นคนขายเลขแล้วว่าอยู่นี่มันมีหาหกตัวนึงก็100 กว่าบาทจุงแล้วว่า
ค่ะพี่น้องคะอันนี้เป็นตัวเลขของคุณพ่อเฮงนะครับย้อนให้เบิ่งซื่อๆดอกของงวดที่ผ่านมาเนาะพ่อเนาะ
บ่ทันเฮ็ด บ่ทันได้เฮ็ดอยู่ฮอดของใหม่บ่
นะคะ ว่าสิเอาจากตัวสองตัวอีพ่อว่าบ่เฮ็ดบ่ได้เด้อพี่น้องบ่มีสมาธิเดี๋ยวต้องไปมีสมาธิซะก่อนนะคะ
ร่วมพละร่วมพละ
นะคะ
มันเป็น
งวดที่ผ่านมานี่ ที่แรกพ่อเน้นอันศูนย์อะไรนะ04 03
04 03
ค่ะ
หลัก4ก็ไม่47 43
ค่ะ ค่ะ
เจ็ด 45
โอ้
นี่ล่ะหลัก8 พุ่น
ค่ะ ค่ะ
เออ หลักแปดกับมา8 4 8 3 8 5 นี
ค่ะ ค่ะ 83 เขาตรงๆเลยเนาะ
่
เลขว่าหลายตัวเด้
นี่ตัวเด่นมันสามตัวเห็นบ่นี่
โอ้ ตัวเด่นมันมีสามตัว
เพราะเลข
มีเจ็ดมีแปด
ให้อีเขียวถือสองเลข
มีศูนย์
อื
ตัว
แต่ว่ามันมาเข้าหลักแปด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 ตัวเด่นนี่บ่
มค่ะ ค่ะ อ๋อแปดตัวเด่น
ถ้าไหนอีเขียวมาแต่เริ่มเดือดถูกเลขถือสองเลข
แปดตัวเด่นตัวกลางนี่
จ้า
มาแต่ให้ไปหน้าผม
จ้า
มันเลยมาเข้า83มันหลักแปดมัน
โอ
เฮ็ดไฟ้นะ
นี่หลักแปดบ่
ค่ะ
ตัวเด่นมันนี่มีเจ็ดมีแปด
โอ้ตัวเด่นมันอยู่กลางเลยบ่
ไปหน้าใคร
อยู่กลางนี่
พ่อ
ก็บ่ได้ไปหน้าว่าน
เดี๋ยวมาจับออกจาก 7 0กับอันแปด
อ๋อ ฮะ
แล้วมาจับออกจากเจ็ดกับศูนย์
อืม
แปดบ่ได้จับมันมาได้ออกแปด้
โอ จ้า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 มองกลางบ่ได้เอาซ้ำ
นี่ ไม่ได้ทำ
เขาสิเฮ็ดบอก
มานี่มัน
นะคะ
เขาว่าเราสิเฮ็ดไว้
เท่ากับคำว่าไทยกันนี้ตักแปดนี่เลย
เนี่ย เขาตัก
ค่ะ
มาแล้วเดี๋ยวเราเฮ็ดอยู่
มันก็มี8 4 8 3 8 5เท่านั้น8 5มันชนกันในบ่อทุ่มนี่
เฮ็ดบอกเฝ้ามันบ่ได้
ของพ่อน่ะมันมีอยู่เก้าคู่แค่นั้น
ที่แรก แค่นั้น
เนาะค่ะพี่น้องมีเก้าคู่
มีเก่าคู่
แต่ว่าที่แน่ๆอันมันก็มีสามหลักเลขเด่นมีเจ็ดมีแปดมีศูนย์
คิด เออ
แต่ว่าเลขเขาแต่ว่าพอแห้งจับให้ก็คือเด่นศูนย์กับเจ็ดแต่
ตัวละ 10 บาทก็บ่เบิดหลาย
เออ
ว่าแปดผัดมาเด่นได้บัดนี้พี่น้องนะ
หาคู่ก็หา
เออ
คะ คันผู้ใดเบิ่ง ในเลขสูตรก็คือเบิ่งให้เต็มหน้ากระดาษ
ไม่ให้เป็นไร
แล้วก็พิจารณาคันไผมีดวงมีโชคก็คือต้องถูกแน่นอนนะเนาะพ่อเนาะ
คุณให้มากรักไว้เขา
นี่แหละตัวเด่นมันเนี่ย
กี่งวดแล้วนี่ จักงวดแล้วก็พ่อ
งวดว่างวดชุดเต็มเต็มก็แค่ชุดเต็มก็มีนี่แต่งวดสอง
อ๋อสูตรเต็มงวดสองสูตรบ่เต็มมันร่วมกันบ่แม่นสี่หางวดแล้วบ่
เออเสียงวดแล้ว
เนาะ
เออ
แต่ว่ามันเข้ามาสู่งวดได้เนาะ
เข้าอยู่
นะคะคันเต็มนี่คือเข้าคู่งวดนะพ่อเนาะ
เข้า เต็มมือเข้างวดเห็นบ้าน
อ๋อค่ะ
นี่เห็นป่ะ นี่ชุดเต็มใช่ป่ะ
ค่ะ
นี่94
เอาพี่น้องเดี๋ยวจังใดกะให้ท่านผู้ชม
มือรุ่นพลาเมื่อมือเอื้อมกับมือเอื้อมยังมาเอา
ร อสักก่อนค่ะ
รอสักก่อนรอสักก่อน
เฮ็ดอยู่หน้า
แมนอยู่เจตังกะมาทายให้พี่น้องเบิ่งสักก่อน
นี่บ่ เฮ็ดเอาอยู่หน้าเฮา
รอสักก่อนเดี๋ยวรออากาศว่า
เพราะว่าพ่อเพิ่นยังบ่สะดวกเนาะพ่อเนาะ
นั่ง นั่งซ้ำนวนคักๆก่อน
เฮ็ดอยู่หน้า
ให้เพิ่นเฮ็ดอารมณ์ดีๆนั่งเฮ็ดคิดเลขอยู่ใต้ต้นจานแล้วสักก่อน
เออค่า มันค่าแดนมาสร้างก่อนจังว่ามัน
เขาได้กับเงินว่ามาไก่คักเนาะ
ค่ะ อีหยังก็แม่
เจ้าเงินว่ามันไก่คิดขัดปวด5 7 3นะแต่ว่าไรมันบ่เป็น
ของพ่อมันมีทั้ง73 83เด้ของเรา
บ่ว่าลูกกจานไปสู่ค่ะ
อันต้นจานแค่แต้มเดียวเด้
แค่ตอนเดียวหา73เนาะ
เนาะพ่อ
เออ
หา73เนาะ
มันพอ
จ่าก็เฮ็ด
หนู
มัน
บอกเฝ้า
ก็เสี่ยงอยู่ 73
ก็มาเข้านำกันก็เรียกสูตรพอดีมันบ่
จ้ะ
อืม
แม่น
5 7 3 หลายๆเงินนี่นะ
มานี่เริ่มมา เน้น04 03
จ่าซื้อร้อยนึงว่าซื้อร้อย
ค่ะ
73
ค่ะ
83นี่ปลาถิ่มซะ <laughs> ว่ามันสิบ่มานี่แต่ว่าตัวเด่นมันมีอยู่แล้วแปดเนาะ
ค่ะ ขวัญใจคนจนกับเขาบ่แม่เนา
โอ้ย583ข้างย่างดู
โอ
อันคน้ใจข้างเขาเข้าเนี่ย
ใช้หนังสือเจ้ามาส่งแน่
นี่ใช่ละพอใหญ่อยู่ทั้งเงี้ยมี
บ่
ล็อกเอาไว้น้ำเจ้าเด้อ
บ่
มีทั้งเงี้ย
เออ เอาข้าสั้นก็สิเอาเท่านี้ซะก่อนพี่น้องเอ้ยให้
เอาเท่านี้แล้วกัน
ซื้อมาใหม่ให้เจ้าลงมาใส่กัน
พ่อแม่ พ่อแห้งกับแม่เน่าเพิ่นเศร้าเมื่อยซะก่อนเดี๋ยว
มีทั้งเงี้ยพวกเรา
มื้อหน้าซะก่อนมื้อใดดีพ่อ
พอใจไหลก็ขอคนไปแย่งมือขึ้น
เอา วันที่เท่าไหร่นี่
มื้อนี้วันที่18
โอ้
วันที่8 19วันที่20
18วันนี้
เก้าหมื่น
19เอาวันที่20เนาะ
มันประมาณวันที่20นะคะเนาะ
วันที่20เออ
ถ้าหนูไปหน้าบ่ท่านหนูสิมาพี่เด้อ
เออมาเปิดหน้ามาท่านเห็นมาพี่เลย
จ้ะ
มือว่าตัง
เออ
ฮะ
มือ
มาฮื้อพอดีเนาะ
เออมือ
วันที่20
ค่ะค่ะค่ะเอาจังสันละพอเฮงกะสันก็คือ
เออเออ
งวดสิมานี่ คุณพ่อก็เฮ็ดให้คือเก่าเนาะพ่อเนาะ
ให้คือเรา
วันที่20
เดี๋ยววันที่20คงสิได้ลงตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
เอาวันที่ เออวันที่20
ค่ะให้พี่น้องทาเด้อพี่น้องใจเย็นๆได้แน่นอน
เอาวันที่ 20 แน่นอน
เอาพ่อเฮงขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณครับผม
พี่น้องค่ะผู้ใดเข้ามา
อีเขียวก็มาได้แล้วเดือคุณเจ้าตังถือสองเด้ง
ฝาก กดไลค์กดแชร์บ่
มันถือไข่เพชรให้เราถือสองเด้งมาแต่ต่อเต่าคุณ
โอ้ ค่ะ
อีพ่อเล็กตัวเก่าสองเด้งสองเด้งมาแต่เดือแต่เก่าบ่แม่มาแต่ต่อเต่า
ค่ะ จ้าโอ้สูตรดีเนาะพอเพิ่นเฮ็ดดีนะคะท่านผู้ชมเอา
คนถือคนดีใจ
สำหรับคลิปนี้เท่านี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะคะสุขๆมันมาสุข
มือจังมา มือมาเด้อ
เอาวันที่ 20
สุขคน รอวันที่20นะคะ คุณพ่อเฮงเดี๋ยวเพิ่นสิเอ็ดให้นะคะ
ไปว่าท่านกับป้าพี่ก็ได้นะ ตอนแรกตอนแรกตอนแรก
ค่ะ ตอนแรกหนูมาพี่ดิบอก มาพี่ดีกว่าเนาะมันจังบ่เคิกบ่มันจะแมนแมนเอาซะแล้วยามมื้อแลงสิมาพี่ดอกพ่อไปพ่อไปหากินข้าวซะ
เออ ที่ไหนอาบน้ำก็ได้ตั้งที่กิน
ค่ะ ค่ะ
หาใจกันช่วงมัน
เอาตามนั้นละพ่อ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ได้มาตาม ตัวเลขนะคะ สูตรคิดคำนวณนะคะ เป็นสูตรตำอิฐของคุณพ่อเฮงนะคะ มาหอดแล้วพี่น้องนะคะกับพอดีคุณพ่อเพิ่นมาแต่ธุระเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เมื่อยเนาะก็เลยบ่ได้เฮ็ดสูตรเพิ่นว่า ไปธุระหลายอย่างนะคะ เทิงหน้าที่อสมนะคะเทิงพายายไปหาหมอนะคะ แล้วก็ บ่มีสมาธิเฮ็ดนะคะ ว่าสิเฮ็ดให้พี่น้องกะจังหวะบ่ดีนะคะ คุณพ่อก็เลยบอกว่า เจ๊ตังเดี๋ยวรอวันที่20นะคะให้มาใหม่นะคะ แอดก็จะไปเอาตัวเลข ในวันที่20จังใดพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมก็อย่าเฝ้าเว้าอย่าเฝ้าว่าให้อย่าเฝ้าน้อยใจเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แอดกะไปหาเพิ่น3เที่ยวแล้วนะคะบังเอิญคือบ่ได้เจอกันจักเทื่อนะคะขาดเคลื่อนตลอดแอดไปแล้วเห็นคุณพ่อคุณแม่เพิ่น เมื่อยเพิ่นนอนนะคะเพิ่นมาแต่หาหมอแอดก็เลยบ่ได้ถามมื้อนี้แอดก็ไปอีกก็คือเป็นมื้อที่2ก็คือบ่ได้ตัวเลขนะคะ ก็คือสิไปอีกรอบนึงก็คือเป็นรอบที่3นะคะ พี่น้อง น่าจะเป็นวันที่20นะคะแอดจะไปอีกรอบนึงเนาะ จังใดก็ขอกำลังแรงใจจากแฟนคลับแฟนช่องเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ซอยกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะคะใครยังบ่ทันได้กดติดตามฝากกดติดตามให้แน่นะคะจังใดก็ ตัวเลขของคุณพ่อว่าวันที่20เจ๊ตังได้แน่นอนนะคะท่านผู้ชม รอคอยค่ะพี่น้องรอก่อนนะคะ ให้อดทนรอสักก่อนนะคะ เดี๋ยวได้ตัวเลขมาพี่น้องกะฟ้าวไปจับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลใบท่านอยู่ดอกค่ะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณคุณพ่อเฮงนะคะ ที่เพิ่นยังสิมีน้ำใจเฮ็ดให้เฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้โชคให้หมานเด้อคันผู้ใดเข้ามาติดตามรับชมในช่องของแอดเจตังต่อไปแอดเจตังสิพยายามหาแต่ตัวเลขที่เด็ดๆดีๆดังๆ แล้วก็ตัวเลขมีที่มา
ค่ะพ่อเฮงสวัสดีค่ะ
สุดท้ายแล้วก็คือเป็นวันที่ 20 นะคะ เดี๋ยวแอดจะมาตามอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
เอาพ่อยังไปนั่งคุณก็ได้ นั่งใดก็ได้ เอาเลยตามสบาย
ขอบคุณทุกท่านทุกการติดตามรับชมนะคะใครไม่อยากพลาดนะคะ
ค่ะพี่น้องคะ เอา
ตัวเลขของพ่อเฮงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะ
พอเฮงเพิ่นก็เป็นเมื่อยๆมาเทื่อนึงแล้วพี่น้องเพิ่น
มาจากตรงหน้า
พาคุณแม่มือว่านนี่ก็พาคุณแม่ไปหาหมอเนาะ
สำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
หาหมอไปโรงพยาบาล
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาแต่ตัวเก่า
เออ